สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวช็อกตื่นมาเจอคนงานนั่งทาสีที่ระเบียงคอนโดสอบถามนิติบอกไม่ได้รับแจ้ง วันที่ สิบเก้า เมษายน หกหก กลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลทันทีเมื่อมีผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาโพสต์เดือดหลังตื่นมาแล้วแทบช็อกพบคนงานนั่งทาสีที่บริเวณระเบียงคอนโดโดยไม่ได้รับการแจ้งข้อมูลใดๆจากทางนิติบุคคลประจำคอนโดเลยโดยสาวรายนี้ได้เขียนโพสต์พร้อมแนบรูปว่าตื่นมาเจอคนงานนั่งทาสีตรงระเบียงคอนโดโอ้โหกูคือลูกบ้านชะนีอยู่ห้องคนเดียวไม่ได้รับการแจ้งใดๆว่าจะเจอสิ่งนี้ประตูระเบียงก็ไม่ได้ล็อกดีนะวันนี้ไม่เดินแก้ผ้าอะโทรหานิตินิติบอกไม่ได้รับแจ้งจากทางบริษัทความปลอดภัยอยู่ที่ไหนก่อนหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็สร้างความตกใจให้กับชาวเน็ตในโลกโซเชียลอย่างมากต่างเข้ามากดรีทวิตและ quote โพสต์ดังกล่าวไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นซึ่งเสียงส่วนใหญ่ไปในทางเดียวกันก็คือตกใจกับสถานการณ์ดังกล่าวมองว่าเป็นอันตรายมากยิ่งลูกบ้านเป็นผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียวด้วยอีกทั้งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ยังตั้งคำถามไปถึงนิติบุคคลคอนโดว่าปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นได้อย่างไรความปลอดภัยของลูกบ้านอยู่ที่ไหนหากมีการแต่งเติมคอนโดควรมีการประกาศล่วงหน้าแจ้งลูกบ้านทุกครั้งนอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตออกมาแชร์ประสบการณ์คล้ายคลึงกับเจ้าของโพสต์ดังกล่าวมากมายอาทิเช่นเคยเจอเหมือนกันตกใจมากอยู่ดีๆก็มีคนโรยตัวจากชั้นบนลงมาทาสีและยังมีความคิดเห็นหลากหลายจากชาวเน็ตอีกมากมายอาทิเช่นแบบนี้โคตรอันตรายเพราะมันถือเป็นพื้นที่ส่วนตัวอะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคอนโดกับนิติรับผิดชอบยังไงไหวอีกท่านบอกว่าน่ากลัวมากอีกท่านบอกว่านิติจะอ้างว่าไม่ได้รับแจ้งไม่ได้อีกท่านบอกว่าเอาดีๆสยองมากอีกท่านบอกว่าบางครั้งอยู่ห้องแต่งตัวไม่เรียบร้อยเจอแบบนี้กลัวมากอย่างไรก็ดีสาวคนดังกล่าวยังไม่ได้มีการโพสต์ข้อความใดเพิ่มเติมซึ่งเรื่องราวบทสรุปจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ